เจ๊ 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 เจ๊ตื่นขึ้นมาแปรงฟันก่อนไหม เจ๊
เฮ้ย เฮ้ย อีแพนเค้ก
โคยนอน เจ๊วันนี้หนูได้ข่าวว่าไปสยามมาเหรอ ลืมอะไรของหนูหรือเปล่า
ลืมอะไรอ่ะ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กแก
มังเอกตุ๊กแกตุ๊กตาหนูเจ๊
ไม่ลืมลืมได้ยังไงตั้งใจไปซื้อให้ รับตาโก
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
นี่ไง
อ้าว ตุ๊กตาส้นตีนเลยของเจ๊เนี่ยฮะ
ไม่ได้ตุ๊กตาส้นตีนเป็นตุ๊กตาโคง จะเอาหรือไม่เอา
เอา
ช่วยเจ๊ให้สำเร็จเดี๋ยวเจ๊ชื่อแพงๆให้
หนูก็รู้นะว่าเจ๊โกหกหนูอะ แต่ว่าหนูก็จะช่วย เหมือนหนูไหมเจ๊
เหมือนมากเลย
หนูจะตั้งชื่อมันว่า อีแต๋ว
นั่นมันชื่อกู
ชื่อตุ๊กตาหนู
อ๋อ
อีแต๋ว อีตอแหล
ฮะมึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
อีเลว
ฮะมึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อไม่เป็นไร
หูอย่าหาเรื่องสิอีสัตว์
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
อ้าว
ไปก่อนนะเจ๊ อีดอก
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
ตอนหลังด่ากูเยอะนะ โอ้โห อะคอยมึงขี้เหรอ คงบ้าอะไร ขี้บงที่นอ